สวัสดีครับ <coughs> มาพ้อกับสำราญบ้านนาคือเก่านี่ครับ บ่ได้อัพคลิปให้เบิ่งนานแล้ว มา อันนี้คือแจ่วปลาร้า ปลาร้าบอง แจ่วปลาร้าบอง วันนี้มากินกับปลาทู ไม่ใช่ปลาทูสิ อันนี้มันมีห้าโต ห้าตัวก็ต้องเป็นปลาไฟ นี่ แซ่บๆ แซ่บๆ ทำอยู่ที่ป้อมเลยแหละครับ นี่ ทำอยู่ที่ป้อม ทำเองกินเอง นักเลงพอ แซ่บเอง กินไม่หมดห่อกลับไปกินตอนเย็นก็ได้คือกัน นี่ ส่วนอันนี้ อันนี้ก็เป็นผัดพริกแกงหมูใส่ <coughs> ถั่วกับคะน้า อ้าว ใครมาวะเนี่ย อ๋อ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอเค มา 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 ต่อ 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 เมื่อกี้คนจีน คนจีน คนจีนเข้า คนจีนไปจับจ่ายตลาดมา ไปตลาดตัวเมืองปทุมมา เลยขออนุญาตเปิดประตูให้เขาแป๊บหนึ่ง นี่ครับ กับข้าวก็จะประมาณนี้ โอ้ย กินไม่หมดหรอก ห่อไปกินตอนเย็นด้วย นี่ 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 อันนี้คือแจ่วปลาร้าบอง นี่ เอา มีข้าวด้วยเนี่ย เออ ข้าวด้วยสองกระสอบ นี่ 10 บาท ก้อนละ 5 บาท นี่ ข้าวเหนียวจ้ำแจ่ว นี่ กินกับปลาทู กับผัดพริกแกง นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่หน้าโรงงาน เออ นี่ แดดร้อน เหมือนจะตก แต่ก็ไม่ตก โอเคครับผม มาแซ่บๆ ด้วยกันเด้อ กับสำราญบ้านนา